สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงศ์ บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ ตอนนี้มานั่งดูแปลงนาข้าวครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับ มีเรื่องดีๆจะเล่าให้กับพวกเราฟังครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมนิรันดร์บุราครครับ
พี่นิรันดร์ตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตรครับ
อ่านะครับ แปลงนาข้าวของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบหกไร่ครับ
สิบหกไร่ครับอ่า
ครับ
ช่วยเล่าเรื่องดีๆให้กับพวกเราฟังหน่อยครับ ว่าแต่ก่อนนี้มีปัญหาสภาพแปลงนาข้าวอย่างไรบ้างครับ
ดินแน่นมากครับ แล้วก็วัชพืชเยอะในนาข้าวครับ
อืม นะครับ
หญ้านี่เยอะกว่าข้าว
โอ้ หญ้าเยอะกว่าข้าวเลยนะ
ครับ
แสดงว่าผลผลิตก็น้อยสิ
ครับ
เออ แล้วปุ๋ยก็เปลืองไหม
เปลืองครับ
เออ นะครับ แล้วพี่นิรันดร์แก้ปัญหายังไงครับ
ใช้บราวน์มาหมักครับ
อืม นะครับ อ่า ใช้ไปกี่ขวดครับ
ใช้สองขวดครับ
กับพื้นที่
สิบหกไร่
สิบหกไร่อ๋อ
ครับ
ก็ตกว่าขวดหนึ่งก็ได้แปดไร่เนาะ
ครับ
อ่า นะครับ พอเราเอาบาวมาใช้แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ดินดีขึ้นมากเลยครับ แล้วก็วัชพืชลดลงครับ
อืม นะครับ แล้วการเจริญเติบโตของข้าวเป็นไงครับ
ข้าวโตไวขึ้น
อืม
หญ้านี่มีแต่น้อยครับ
นะครับ อืม
โตก็โตไม่ทันข้าว ข้าวแซงก่อนเลยครับ
เออ อ่ะ ไหน ไหน ไหนบอกว่า เอ่อ บอกว่าแปลง อ่า แปลงนาของเราเนี่ย ดินมันดีขึ้นแหละ ไหน เดี๋ยวขุด ขุดดินมาให้เราดูหน่อยฮะ นะครับ
นะครับ
อืม นะครับ
เมื่อก่อนนี้ไม่เป็นแบบนี้ครับ เมื่อก่อนนี้ดินเป็นก้อนๆเลย จับมาคือบี้ก็ไม่อยากจะแตกแยกกันนะครับ
อืม นะครับ
ต่างกันกับที่เราใช้บราวน์หมัก
อืม และแน่นอนครับ เมื่อดินมันดีแบบนี้แล้วนะครับ ฟางเปื่อยยุ่ย ตอซางเปื่อยยุ่ย มันมีข้อดีกับการเจริญเติบโตของข้าวอย่างไรครับ
มันทำให้ข้าวโตไวขึ้น คือสามารถฟางนี่กลายเป็นปุ๋ย ย่อยปุ๋ยได้ให้เป็นปุ๋ยได้เลยครับบราวน์นะ
อืม อืม นะครับ ถือว่าเป็นการเพิ่มปุ๋ยในดินไปด้วย
ครับ
อ่า แล้วปุ๋ยที่เราใส่เนี่ย เราลดลงหรือเพิ่มขึ้นยังไงฮะ
ลดลงครับ ลดไปครึ่งเลยครับ
อืม อืม นะครับ แสดงว่าพี่นิรันดร์ไม่ได้ใช้ครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ใช้ครั้งแรกครับ
อ๋อ ใช้มาก่อนแล้ว
ครับ
อ๋อ มีกี่แปลงครับเนี่ย
มีสี่แปลงครับ
เออ ใช้ทุกแปลงเลยไหม
ใช้ทุกแปลง
โอเคครับ ยอดเยี่ยมมากเลยครับ แสดงว่าพี่นิรันดร์เนี่ยให้ความสำคัญของการเตรียมแปลงที่ดี ถูกไหมครับ
ครับ
อ่า นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ปัญหาของการ เอ่อ เผาฟางเนาะ เขาก็รณรงค์ไม่ให้เผาฟางแล้ว
ครับ ใช่ ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางออกให้กับเกษตรกรใช่ไหมครับ
ครับ สามวันนี้ฟางย่อยสลายเลยครับ
อ่า เออ นะครับ อันนี้เป็นคำพูดจากพี่นิรันดร์นะครับอ่า
ครับสามารถใช้ปั่นย่ำเทือกอะไรไม่มีการติดตัวปั่นแน่นอน
อืม นะครับ แล้วพี่นิรันดร์เนี่ย ของพี่นิรันดร์เนี่ย แปลงเนี้ยนะที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ย
ครับ
พี่หมักไปกี่วัน
หมักไว้เจ็ดวันครับ
แปลงเนี้ยนะ
ครับ
อ่า เจ็ดวันเอง
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกว่าประมาณ สามสี่ วันนี้เป็นไง
ครับ ดินจะสามวันนี้ก็คือปั่นได้เลย
อืมเปื่อยยุ่ยเลย
ครับ ครับ
อ่า นะครับ เดี๋ยวขอ ขอ ขอขุดอีกทีนึงครับ ดูดิครับ อืม มันเป็นยังไงฮะ
เนี่ย
อ่า สุดยอดจริงๆครับ อ้าว ขอบคุณพี่นิรันดร์มากครับ อ่า ที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวของการปรับสภาพดินในแปลงนาข้าวของตัวเอง เปลี่ยนฟาง เปลี่ยนตอซังให้กลายเป็นสารอาหารในดินนะครับ ความรู้สึกของพี่นิรันดร์เอาบาวมาใช้กับแปลงนาข้าวถูกหรือแพงครับ
ถูกครับ
นะครับ ถูกเนาะ
ครับ
อ่า ที่มันถูกเป็นเพราะว่าอะไรครับ
เราลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้ครับ
โอเค อ่า ขอบคุณพี่นิรันดร์มากครับ แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราฟัง วันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ